น้องเกลเห็นเต่าตัวใหญ่มาก พูดเสียงดังฟังชัด ลูบหลังไม่กลัวเลย จะกดคำว่าน่ารักไม่หมดจริงๆสำหรับซุปตาร์ฟันน้ำนมอย่างน้องเกลลูกสาวแม่ชมพ่อน็อตกับความน่ารักในรายการสามแซ่บเอามาเสิร์ฟให้แฟนๆได้ดูกัน และคลิปล่าสุดที่น้องเกลไปดูเต่ากับพี่ยายากับความน่ารักสดใสของน้องเกลที่ทันทีที่เห็นก็พูดเสียงดังฟังชัดว่าเต่าตัวใหญ่มาก แถมยังร้องเพลงและให้อาหารเต่าแบบไม่กลัวอะไรเลย เป็นเอ็นดูน้องเกลเจียวแจ้วช่างพูดมาก น้องเกลตบพี่ๆเป็นครั้งที่ร้อยแล้วลูกเอ้ยทำให้คนดูยิ้มตามได้อีกแล้ว หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ